โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่ในเกม Pubg Mobile นะ ในคลิปนี้ครับผมจะมาแนะนำเทคนิคการเข้าชาร์จศัตรูแบบง่ายๆ ให้เข้าใจแบบง่ายๆนะครับ โดยเทคนิคการชาร์จศัตรูเนี่ยสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดเล่นหรือว่าเจอสถานการณ์ที่มันจะต้องเข้าชาร์จศัตรูแล้วเนี่ย เราไม่รู้จะทำตัวยังไง หรือจะเข้าชาร์จแบบไหนเพื่อให้ตัวเองได้เปรียบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าในคลิปนี้เนี่ยการชาร์จศัตรูเนี่ยสามารถเล่นในรูปแบบไหนได้บ้าง เดี๋ยวเราไปที่สนามฝึกซ้อมกันเลยครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่ในสนามฝึกซ้อมแล้วนะ ก่อนอื่นเลยเนี่ย การที่เราจะเลือกปืนที่จะมาใช้ในการเล่นระยะประชิดหรือการชาร์จศัตรูเนี่ย ปืนที่ดีที่สุดในการชาร์จนะครับ ในระยะใกล้เนี่ย คือปืนตระกูล เอส เอ็ม จี นะ พวกที่เป็น Uzi Vector หรือว่า Thompson พวกนี้นะครับ เพราะว่าปืนพวกนี้ในระยะใกล้ๆเนี่ยยิงค่อนข้างเร็วแล้วก็นิ่ง damage ค่อนข้างสูงนะ ทำให้เราสามารถจัดการศัตรูได้ง่าย แต่ว่าปืน เอส เอ็ม จี เนี่ยเราไม่สามารถสเปรย์ระยะไกลได้ เพราะว่าจะสร้าง damage ได้น้อย แล้วก็กระสุนเนี่ยค่อนข้างกระจายตัวนะครับ ดังนั้นผู้เล่นส่วนใหญ่ที่ทำการไปเก็บ rank ก็ดี หรือไปเล่นกับเพื่อนนะครับ จะใช้ปืนตระกูล เอ อาร์ มากกว่า พวก เอ เค เอ็ม โฟร์ พวกนี้เพราะว่าสามารถใช้งานได้หลายรูปแบบนะ ในระยะประชิดก็ได้ ในระยะกลางและระยะไกลก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ผมจะใช้ปืน เอ็ม โฟร์ ที่เป็นปืนมาตรฐานนะครับ ในการสอนการชาร์จศัตรูนะ ในส่วนของ grip นะครับ อันนี้อยู่ที่ความถนัดของแต่ละคนนะ โดยส่วนตัวผมนะครับ ผมจะแนะนำให้ผู้เล่นเนี่ยใช้ grip สามเหลี่ยมเก่า เพื่อช่วยในการคุมปืนได้ง่าย แต่ถ้าเล่นมาจนชำนาญแล้วเนี่ย ผมจะใช้ grip หัวแม่มือแบบใหม่ เพราะว่ามันช่วยในการซูมไวนั่นเอง โอเค ต่อมานะครับ หลังจากที่เราได้ปืนแล้วก็ชุดแต่งเรียบร้อยแล้วเนี่ย ต่อมาที่เราจะต้องเก็บก็คือพวกระเบิดนะ ระเบิดไฟสโมกพวกนี้เก็บให้หมดนะครับ หลังจากเก็บอุปกรณ์เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ให้เรามาดูที่เป้าครับ ก่อนอื่นเลยต้องให้เพื่อนๆทุกคนเข้าใจก่อนว่าเทคนิคในการชาร์จศัตรูเนี่ยมันเป็นจังหวะที่ไวและเร็วมากๆ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำเวลาเราทำการยิงศัตรูอ่ะ เราจะต้องยิงเป้าที่มันหวังผลได้มากที่สุด แล้วก็สร้าง damage ให้กับเราเนี่ยยิงศัตรูให้ได้มากที่สุด เพราะฉะนั้นเวลาเรายิงศัตรูเนี่ยเป้าที่ทำ damage ได้มากที่สุดก็คือส่วนหัวตรงนี้นะครับ
Marked a location.
ดังนั้นน่ะเวลาเรายิงศัตรูเนี่ยเราไม่ควรยิงศัตรูในบริเวณลำตัว หรือบริเวณท่อนล่างนะเราก็จะเสียเปรียบในการดวลกับศัตรูด้วย ดังนั้นจุดที่ควรจะยิงจะอยู่ในบริเวณหน้าอกแล้วก็หัวเป็นหลักครับ แต่ผมแนะนำเพื่อนๆอย่างนี้ว่าในช่วงการฝึกแรกๆเนี่ยผมยังไม่แนะนำให้เพื่อนๆน่ะยิงที่หัวศัตรูเป็นหลัก เพราะว่าเป้าศัตรูเนี่ยมันค่อนข้างเล็ก แล้วเวลาทำการยิงกันเนี่ยศัตรูก็สามารถโยกตัวหรือนั่งหรือย่อได้ทำให้เราอ่ะไม่สามารถยิงหัวได้ในช่วงแรกนะ ดังนั้นผมจะแนะนำให้เพื่อนๆเวลาฝึกยิงในการชาร์จศัตรูแรกๆให้เรายิงบริเวณตรงหน้าอก ตรงกลางตรงนี้ครับ ไปจนถึงส่วนหัว เพราะว่าส่วนตรงหน้าอกตรงนี้เป็นส่วนที่ศัตรูไม่สามารถขยับได้ หรือว่าเป็นส่วนที่เรายิงได้ง่ายที่สุดในช่วงแรก ถ้าเราฝึกตรงนี้จนคล่องแล้วครับ เราจะสามารถยิงหัวศัตรูได้ง่ายขึ้นในตอนหลัง โอเค เดี๋ยวเราไปที่การซ้อมกันเลยครับ เทคนิคที่ผมใช้ในการเข้าชาร์จศัตรูนะครับ จะมีอยู่ด้วยกันสองแบบ เทคนิคแรกคือเรามีอุปกรณ์ช่วย ก็คือระเบิด ส่วนอีกเทคนิคนึงก็คือแบบไม่มีอุปกรณ์ช่วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคแรกก่อนว่าการชาร์จศัตรูเนี่ยเรามีอุปกรณ์ช่วยเนี่ยเราทำอะไรได้บ้างนะครับ ระเบิดที่ผมเอามาก็คือจะมีระเบิดไฟนะครับ smoke แล้วก็ nade ปกติ เราจะใช้สามรูปแบบนี้คล้ายๆกัน หนึ่ง ให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับว่าตัวเราอะชอบยิงศัตรูข้างไหนหรือเราถนัดฝั่งไหนในการยิงนะ อย่างเช่น ถ้าเราถนัดในการยิงข้างขวา เราก็ต้องให้ศัตรูอยู่ในทางด้านขวามือเรานะครับ เพื่อให้เราสามารถยิงได้ถนัด หรือถ้าเพื่อนๆถนัดด้านซ้ายก็ต้องให้ศัตรูออกมาด้านซ้าย โดยผู้เล่นส่วนใหญ่แล้วครับจะถนัดข้างขวากันเป็นหลัก เพราะว่าตัวละครเรามันจะยืนอยู่ทางซ้ายนิดหน่อย เวลาเรายิงศัตรูเนี่ยเรายิงทางขวาจะยิงได้ง่ายกว่านะ ถ้าศัตรูอยู่หลังต้นไม้นี้นะครับก่อนที่เราจะทำการเข้าไปชาร์จเขาเนี่ยเราจะใช้ระเบิดเนตปาไปทางซ้ายมือเรา
Marked a location.
เพื่อให้ศัตรูเนี่ยมาทางขวา หลังจากออกมาแล้วเนี่ย เราก็จะทำการยิงได้เลย อีกครั้งหนึ่งนะ ถ้าเราถนัดทางไหนให้ปาระเบิดเนตไปทางตรงข้ามนะครับ เราถนัดการยิงด้านขวา ให้เราปาเนตไปทางซ้าย เพื่อให้ศัตรูออกมาอยู่ในตำแหน่งที่เรายิงได้ถนัดนะ ปาแล้ว แล้วเราก็ยิงไปทางขวา ถ้าศัตรูออกมา ส่วนระเบิดไฟครับ ระเบิดไฟเนี่ยจริงๆระยะเวลาของระเบิดไฟเนี่ย ถ้าเราปาไปแล้วเนี่ย ระเบิดไฟถึงจะทำงาน แล้วก็จะกระจายโดยรอบ แต่ถ้าเราปาไปที่จุดๆนั้นน่ะ ไฟจะอยู่ในบริเวณนั้นน่ะมากกว่าจุดอื่น เพราะฉะนั้นการปาระเบิดไฟจะคล้ายๆกับการปาเนตปกตินะครับ ก็คือเราจะให้ศัตรูมาทางขวา เราก็ปาไปทางซ้าย แล้วเราก็ทำการยิงด้านขวา ระเบิดไฟมีประโยชน์มากนะครับ ที่จะทำให้ผู้เล่นเนี่ยหรือศัตรูที่เรากำลังดวลด้วยเนี่ยเสียจังหวะในการเล่นพอสมควร เพราะว่าตัวไฟเนี่ยทำให้เลือดเนี่ยลดค่อนข้างเร็วนะ ถ้าเราเข้าไปชาร์จแล้วเนี่ยเรายิงไม่กี่นัดศัตรูก็จะทำการน็อกแล้วนะครับ ต่อมาจะเป็นระเบิดชนิดที่สามก็คือ smoke smoke ตรงจุดนี้เนี่ยหนึ่งเลยมันไม่ได้ทำ damage ให้กับศัตรู หรือช่วยในการสร้าง damage ของเรา แต่ smoke จะทำให้ศัตรูเนี่ยจับการเคลื่อนไหวของเราได้ยาก เพราะฉะนั้นการที่เราจะเข้าไปชาร์จศัตรูเนี่ยการใช้ smoke ปิดทางศัตรูก่อนนะทำให้ศัตรูเนี่ยเสียการเล่นแล้วเราจะได้เปรียบในการเข้าไปชาร์จนะ การปา smoke เนี่ยให้เรายึดว่าเราจะบุกทางไหนให้ปาไปทางนั้น อย่างเช่นเราจะชาร์จเขาเข้าทางซ้ายเนี่ยเราก็ปา smoke ไปทางซ้าย เพื่อให้เขามองเห็นเราได้ยากนะครับ หรือถ้าเราจะบุกทางขวาก็ปาไปทางขวา จะตรงข้ามกับการปาเนี่ยแล้วก็ปาไฟนะ ผมหามุมการสอนตรงนี้ได้แย่มากเลย มันหล่นไปข้างล่างหมดเลย โอเค แต่ว่าผมว่าเพื่อนๆเข้าใจ ต่อมาจะเป็นเทคนิคอย่างที่สองครับ ก็คือการเข้าชาร์จแบบไม่มีอุปกรณ์ช่วย หรือก็คือเราจะต้องใช้ skill play ของเราในการเข้าไปนะ คือถ้าเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าศัตรูอยู่ข้างหลังเนี้ย เทคนิคที่เราจะเอาเข้าไปใช้เนี่ยมีประมาณ สองถึงสาม ขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งคือเราวิ่งเข้าไปแล้วทำการกระโดดไปที่มุมด้านใดด้านหนึ่งประมาณ สี่สิบห้า องศา เพื่อเปิดการมุมของเราให้ยิงได้ง่ายนะครับ อย่างเช่นผมรู้ว่าศัตรูอยู่ข้างหลังตรงนี้เนี่ย
Watch out!
ถ้าเราจะทำการเข้าไปชาร์จเนี่ย เราไม่ควรที่จะวิ่งไปหาเขาเฉยๆแล้วก็เข้าไปยิงเขาแบบนี้ เพราะว่าทำให้เขาสามารถตั้งหลักแล้วก็ดักเราได้ง่าย ดังนั้นน่ะเวลาเราจะเข้าไปชาร์จเขาเนี่ย เราจะต้องเปิดมุมให้ตัวเองกว้างขึ้น แล้วก็ทำให้ศัตรูยิงเราได้ยากครับ อย่างแรกก็คือการกระโดดนะ เวลาผมจะเข้าใกล้ถึงศัตรูเนี่ย ผมจะกระโดดทันที สี่สิบห้า องศา อย่างที่สองก็คือการเข้าไปในระยะประชิดที่จะไปชาร์จเขาเนี่ย เราจะใช้เทคนิคการนั่งยิงแล้วก็ยืนยิงไปพร้อมกัน โดยต้องอาศัยความเร็วของนิ้วมือเราในการเคลื่อนที่แล้วก็คุมปืนด้วยครับ อ่าอันนี้ผมจะเข้าไปทางซ้ายนะครับ ศัตรูอยู่ตรงนี้
Watch out!
ผมเข้าไปทางซ้าย เราจะทำการนั่งยิงแล้วก็ยืนยิงไปพร้อมกันนะ ไม่ศัตรูเนี่ยยิงเราได้ยากแล้วก็เป้าที่หัวของเราเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ด้วยทำให้ศัตรูยิงเราได้ลำบากนะครับ ตรงนี้ต้องอยู่ที่การฝึกฝนของผู้เล่นด้วยนะว่าฝึกจนชำนาญขนาดไหน แล้วก็เทคนิคการเข้าชาร์จระยะแบบ สุดท้ายนะครับ
Watch out!
จะเป็นการเข้าไปแล้วก็ทำการนอนยิงหรือ snapshot นั่นเอง มาทางซ้ายแล้วก็นอนยิง เทคนิคนี้นะครับ ก็คือทำให้เป้าของเราเนี่ยเล็กลง แล้วก็สามารถยิงศัตรูได้ง่าย แต่ตรงนี้ถ้าเราเข้าไปไม่ดีหรือจังหวะไม่ดีเนี่ย เราจะทำเราจะโดนศัตรูนะสวนนะ แล้วก็จะน็อกแทนทั้งสามรูปแบบในการเล่นนะครับ ทั้งการกระโดด การนั่งยองนะครับ แล้วก็การนอนเนี่ย เราต้องตัดสินใจให้ดีว่าเราจะเข้าไปตอนไหนนะ โอเคครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆฝึกการชาร์จศัตรูได้คล่องแล้วเนี่ย ผมแนะนำให้มาฝึกโหมดตรงนี้นะ ยิงกับบอทตรงนี้นะครับ
Watch out!
เพราะว่าศัตรูเนี่ยบอทในโซนนี้เนี่ยค่อนข้างเก่ง แล้วก็เข้าหาเราได้ไว ถ้าเราฝึกแล้วให้เราลองมาดูในโหมดนี้ว่าผลการฝึกของเราอ่ะมันได้ผลหรือเปล่า แล้วก็เอาไปใช้ในสถานการณ์จริงได้ โอเค คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ